เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
บุคคลควรละเว้นบาปทั้งหลาย ดุจพ่อค้าที่มีทรัพย์มาก แต่มีพวกน้อย หลีกเลี่ยงทางที่มีภัย และดุจคนรักชีวิต หลีกเลี่ยงยาพิษฉะนั้น
ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้โอกาสดีจริงๆค่ะที่ได้มาที่วัดนี้ชื่อวัดทองบนนะคะ เข้ามาตอนแรกเนี่ย ขับรถมาแทบจะไม่ทราบเลยว่าที่นี่มีวัด เพราะว่าที่นี่แวดล้อมไปด้วยคอนโดค่ะ เป็นที่อาศัยของชาวกรุงนะคะ แล้วเราก็เข้ามาถึงที่นี่และวัดนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ทราบว่ามีอายุถึง140 กว่าปีแล้ว และเราก็ได้โอกาสอันดียิ่งที่มาสนทนากับท่าน เจ้าคณะแขวงยานนาวา เจ้าวาดวัดทองบน พระมหาอาทิตย์อมโร
เป็น
กราบนมัสการเจ้าค่ะ วัดนี้อยู่ท่ามกลาง ที่พักอาศัยในเมืองก็คือคอนโดมิเนียม เจ้าค่ะ แล้วก็ทราบว่า สมัยก่อนไม่มีทางเข้าเหรอเจ้าคะ
สมัยก่อนนี้จะเป็นทางมาทางเรือ
โอ้เจ้าค่ะ
สมาทางเรือก็คือประชาชนนี่จะมาทางเรือวัดนี้จะไม่มีใครรู้จักมากเพราะว่าไม่มีทางสัญจรทางบก
เจ้าค่ะ
นะ พอระดับต่อมาก็ทางราชการเขาตัดถนนพระรามสาม พระรามสามผ่านหน้าวัดแต่หน้าวัดนี่จะเป็นป่า เป็นป่าจากป่าลำพูมีแม่น้ำ ทีนี้โยมสัญจรทางพระรามสามนี้จะเห็นวัดแต่หาทางเข้าไม่ได้
เจ้าค่ะ
นะ จนถึงปัจจุบันนี้ประมาณสัก 2,540 เนี่ยบางท่านแถวละแวกนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีวัดทองบน เพราะว่าเขามาเที่ยวงานลอยกระทงนี้เขาจะบอกว่าผมอยู่นี้มาหลายสิบปีแล้วผมไม่รู้จักว่าวัดทองบนเพราะก็คือไม่มีทางเข้า นี่ประเด็นสำคัญ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อ หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดรูปที่7ก็คือพระครูสุทธิธรรมรักษ์เนี้ยท่าน พยายามที่จะหาทางออกไปสู่ถนนพระราม3ท่านก็ได้เดินเรื่องไปถึง อดีตปลัดกทมคือคุณโยมประเสริฐสมลาภา
อ๋อ
นะ ก็เลยไปติดต่อก็คือได้ ท้ายสันเขื่อนของกทม แล้วก็เอกชนถวายที่อีก2 เมตร
เจ้าค่ะ
คือกว้าง2 เมตรนะรวมของเขื่อนของกทมนี่ก็ตอนนี้ก็มี4 เมตร 50ทำสะพาน เลียบคลองไป แต่ถามว่าทำไมถนนมันคดเคี้ยวเพราะว่าเจ้าของที่มันหลายที่
อ๋อ
นะคือจะตัดตรงไปนี่เขาไม่ให้ก็เลยต้องอีกไปข้างหนึ่งนะนี่คือความเป็นมาเป็นอย่างนี้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้คือของวัดทองบน
เจ้าค่ะใครขับรถเข้ามาก็ถือว่าฝึกสติด้วยเจ้าค่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้างั้นถ้า โยมท่านไหนได้เข้ามาวัดทองบนก็ถือว่าได้เป็นมหากุศลนั่นนะพูดง่ายๆนะเพราะว่ามัน หายากวัดอย่างนี้นะ วัดอย่างนี้ก็คือ ตามตำนานนี้ก็แต่ก่อนนี้มันไม่มีทางเข้าแล้วก็เป็นตรงนี้เป็นสวนทุเรียนแล้วก็สวนป่าจากป่าลำพู นะ เป็นสวนของชาวบ้านทีนี้ ปู่ทองกับยายเอมเนี่ยเขาเป็นเจ้าของที่ นะเป็นเจ้าของที่ เขามา คิดกันก็คือเขาอยากจะสร้างวัด ก็เลยเอาที่ของเขานี่ถวายวัดก็คือจำนวน6 ไร่ 39 ตารางวา นะ พอมาถึง ลำดับเจ้าวาดรูปที่3นี้ไม่มีพระจำพรรษา ปู่ทองเนี้ยก็เลยบวชเป็นพระจำพรร้ษา
โอ สาธุสาธุเจ้าค่ะ
ยายเอมก็บวชเป็นชีปฏิบัติธรรม นะ คือเป็นทั้งเจ้าของที่เป็นทั้งเจ้าวาดด้วย นะ ก็ มาจนถึงนี้อาตมาก็มารับเป็นเจ้าวาดเป็นรูปที่8ปัจจุบันนี้ นะก็คือรับหน้าที่เมื่อปี 2557 แต่ก็มาอยู่นานแล้วแหละ 2531 นะก็ได้รับความไว้วางใจกับหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดท่านก็เลยตั้งเป็นผู้ช่วย นะช่วยกัน ดูแลรักษาวัดนี้จนพัฒนาก็มาถึงตอนนี้ก็ต้องอาศัยญาติโยม
เจ้าค่ะถ้าย้อนกลับไปในระยะเวลา100 กว่าปี141 ปีใช่ไหมเจ้าคะก็น่าจะเป็นในรัชสมัยรัชกาลที่5ที่ 6 หรือเปล่าเจ้าคะ
น่าจะเป็นรัชกาลประมาณรัชกาลที่5พระจุลจอมเกล้า
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะผู้เฒ่าผู้แก่ท่านปรารภว่าแต่ก่อนนี้ โบสถ์เก่านี้ร.5ท่านเคยขึ้นมาประพาส
โอ้
นะโบสถ์เก่านี้นะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะโบสถ์หลังเก่าที่เราเห็นอยู่ด้านหน้า
นี่โบสถ์นี่ก็คือโบสถ์เก่า ก็คือบูรณะมาหลายรอบแล้วนะแต่ทีนี้การเวลามันก็เปลี่ยนไปสภาพโครงสร้างมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาก็จะ ในความคิดของอาตมานี่ก็คือจะบูรณะ อีกรอบหนึ่ง เมื่อถึงเวลาการพอสมควรเพื่อจะได้เป็นที่ อนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะแบบเก่าๆ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะและนอกจากโบสถ์ที่เห็นก็ยังมีอาคารด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ก็มีอาคารข้างหลังนี้จะเป็นอาคาร เป็นเรียกว่าศาลาอเนกประสงค์ ชั้นล่างนี้จะเป็นทำกิจกรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนาญาติโยมจะมาทำบุญข้างล่างนี้ ส่วนข้างบนก็อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นห้องปฏิบัติธรรมของผู้ที่ถือศีลแปด ทุกวันพระจะมาปฏิบัติธรรม อีกส่วนหนึ่งก็เป็นห้องเรียนของพระเณร เรียนนักธรรมบาลี นะวัดนี้เนี่ยเป็นสนับสนุนด้านการศึกษาด้วย ตั้งแต่อดีตนะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้
โอ้ตั้งแต่สร้างวัดโดยแล้วในที่สุดเจ้าของที่ที่ถวายวัดสร้างวัดนี้ขึ้นมาก็บวชเป็นพระ แล้วก็บวชเป็นชี แล้วก็มีโครงการอะไรขึ้นมาเองเหรอเจ้าคะ
ก็อดีตเจ้าวาดรูปต่อๆมาท่านก็เลย คือรูปที่7นี้ท่านเป็นพระมหา นะท่านพระมหาท่านเรียน4ท่านก็มาจากร้อยเอ็ดแล้วท่านก็ย้ายไปอยู่ที่พิจิตรแล้วก็ย้ายมาจำพรรษาทีนี้ท่านก็มองเห็นว่าถ้าพระเณรนี้ถ้าไม่ได้รับการศึกษา จะเป็นที่พึ่งของญาติโยมไม่ได้ ท่านมองเห็นการไกล คือ ส่งเสริมทั้งด้านปริยัติ และคดีธรรมด้วยคดีโลกคดีธรรมนะควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีพระเณรที่จบปริญญา9ก็มีมาแล้ว นะว่าเล็กๆนี่นะ ส่วนฝ่ายคดีโลกก็จบด็อกเตอร์ก็มีหลายหลายท่าน นะ เพราะนั้นเมื่อจบมาแล้วรูปไหนจะสึกก็เป็นบุญวาสนาของท่านที่จะองค์ไหนได้อยู่ก็ถือว่าบุญ องค์ไหนที่ ไม่มีบุญก็ถือว่า ไปช่วยทางสังคมข้างนอกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ แล้วจากเวลา100 กว่าปีจนมาถึงวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวให้ชาวบ้านละแวกนี้หรือว่าผู้คนที่อยู่ในสังคมมีอะไรที่เป็นเรื่องราวของวัดเช่นโครงการนอกจากเรียนหนังสือทั้งคดี ทั้งทางโลกทางธรรมแล้วเจ้าค่ะ
ก็คืออย่างนี้นะวัดโยมจะเข้ามาวัดได้ก็คือวัตถุประสงค์ของญาติโยมก็คือการมาศึกษาปฏิบัติธรรม ของโยมนะที่เข้าวัด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทุกวัดนี่นะคือเมื่อเข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรม ถ้าวัดนั้นสนับสนุน กิจกรรมต่างๆโยมก็จะเข้ามา นะเช่นวัดของเรานี่ก็คือปฏิบัติธรรมทุกวันพระ ถือศีลแปดอันนี้ของ ผู้ที่ถือศีลแปดส่วนกิจกรรมของ ฆราวาสทั่วไปก็มีนะเช่น ทีนี้ก็มีโรงเรียนของผู้สูงอายุเขตยานาวาและก็โรงเรียนกศน.ของเขตยานาวา นะที่จะมาใช้สอยพื้นที่ที่ความร่วมมือกับวัดทองบนนี้ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ เพื่อจะได้ร่วมทำกิจกรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ส่วนโรงเรียนผู้สูงอายุนี้ ก็ปีนี้ก็มาเป็นปีที่สองที่มาที่เป็นก็เรียกว่าเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ก่อนก็ไปวัดปริวาสมั่งวัดด่านมั่ง สำนักงานเขตยานาวามั่งก็คือไม่มีที่เป็นหลักแหล่งทีนี้ก็มานี่เป็นปีที่สองที่มาประจำวัดทองบนนะ ก็คือโรงเรียนผู้สูงอายุ ก็หมายถึงคนที่มีประสบการณ์ที่เกษียณราชการแล้ว นะถ้าอยู่เฉพาะในบ้านมันก็อยู่แต่ในบ้านต้องมารวมกลุ่มกันทำกิจกรรม นะทั้งทางจิตอาสาทางโลกมั่งทางธรรมมั่งอย่างเงี้ยก็เป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนั้นมีเขาเรียกว่ามีสภาพความชีวิต ที่สมบูรณ์แบบ
เจ้าค่ะ
นะที่สมบูรณ์แบบ
เจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คือเราได้เห็นความเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนความเชื่อมโยงระหว่างคนกับวัด ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เชื่อมโยงกันคนยังต้องการที่พึ่งทางใจก็คือศาสนาอยู่ใช่ไหมเจ้าค่ะ
เจริญพร คนนี้ก็ต้องพึ่งทางศาสนาศาสนาก็เป็นที่พึ่งของญาติโยมเพราะว่าหลักคำสอนทางพุทธศาสนานั้นไม่ตาย นะเป็นหลักคำที่เป็นอมตะนะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นพระพุทธเจ้า นะ
เจ้าค่ะ
ก็เห็นด้วยจิตใจจริงๆไม่ใช่เห็นด้วยตา เพราะนั้นเมื่อเข้ามาแล้วเราก็ต้อง สอนในเรื่องของ การมีหลักธรรมในจิตใจอย่างน้อยก็มี ขันติความอดทน นะโสรจะความสงบเสงี่ยม นะ ก็คือถ้าเรามีหลักธรรมสองประการนี้อยู่ในจิตใจแล้วเมื่อสภาวะทั้งหลายนี้มากระทบหูตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี้ถ้าเราได้มีหลักธรรมอยู่แล้วมัน ก็เรียกอะไรมันจะเป็นคนที่มีเหตุมีผลมากขึ้น นะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เราได้เห็นความเชื่อมโยง ในเรื่องของจิตใจของคนในทุกยุคทุกสมัยและเราได้เห็นความเติบโตของวัดนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเติบโตที่ฝังเข้าไปในจิตใจของผู้คนที่อยู่ในละแวกนี้ ท่านบอกว่า คนที่เข้าวัดก็อยากจะมาปฏิบัติธรรม สิ่งนี้แหละค่ะ อยากจะขอโอกาสท่านเจ้าอาวาสได้สนทนาในวันพรุ่งนี้ว่ามาปฏิบัติธรรมที่นี่ต้องทำยังไง แล้วได้อะไร นับตั้งแต่ ท่านผู้ที่ถวายที่ให้กับวัด ด้วยตั้งแต่ครั้งอดีตนะคะ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังต้องลาค่ะ พรุ่งนี้เรายังอยู่ที่นี่แล้วก็ได้รับโอกาสดีได้สนทนากับท่านเจ้าอาวาสกันต่อไป พรุ่งนี้เรากลับมาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ